สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ขัวบ้านม่วงชุมนะครับ ขัวน้ำมาว เดี๋ยววันนี้เราวันที่ 11 เมษายนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า วันนี้นะครับมีจุดไหนเล่นน้ำพ่องนะครับ แถวม่วงชุม ม่อนปินนะครับผมมาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ อันนี้เราก็มาถึงจุดแรกนะครับ นี่ก็เล่นกันแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็บ่ปอนักนะครับบ่ปอนัก เริ่มเล่นกันละ บ้านม่วงชุมนะครับตำบลม่อนปินอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแห่งที่สำคัญเลยแหละครับของอำเภอฝางนะครับ เพราะว่าที่นี่เพิ่นมีน้ำมาวนะครับ น้ำมาวแล้วก็แพเปียกนะครับ แล้วก็มี ซุ้มฮื้อนั่งนักขนาดเลยนะครับ น้ำก็ใสก็เย็นตัวเองนะครับผม ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับของอำเภอฝางช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือช่วงหน้าฮ้อนนะครับ เอาละเดี๋ยวมาชมภาพเพื่อน หากันละ ร้านนี้เพื่อนหนึ่งม่วนนะฮะ สีสันครับสีสันวันสงกรานต์ครับผมก่อนวันสงกรานต์นะครับ เอาตัวรถ ที่เปิดมีคนนี่นะครับก็จะหัน บรรยากาศของการสาดน้ำช่วงสงกรานต์ครับทุกคน เอาบัตรต้องแซงเพื่อนนะเราชมภาพบรรยากาศไป ขออนุญาตตัวนะครับเนอะ หมายความว่าเป็น พี่น้องต่างใดเนาะ ก็ถ้าหันคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมาตัวเนอะ อยู่บ้านไหนที่ไหนอำเภอไหนนะครับ อำเภอฝางครับมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับว่าจะเป็น น้ำฮูเนาะน้ำฮูนะครับ น้ำฮู โป่งน้ำดังน้ำมาวนะครับฝายน้ำล้นหลายหลายฝายนะครับ บอกว่าจะเป็นบ้านหัวฝายบ้านม่อนปีนเองนะครับ บ้านลาน บ้านมงชุมนะครับ ดูครับโอ้แถวที่นี่นี่คนนักเลยครับ คนนักเลยดูครับ คนนักเลย บ้านมงชุมโป่งน้ำดังนะครับ น้ำตกบ้านยางก็มีเนอะ เราตีทราบนะครับ บอกว่าตังน้ำฝางนี่เปิ้นมีก่อนน้ำฝางตังไม่คานะครับ ถ้าเป็นตังไม่อายเปิ้นก็จะไปเล่นตังพระธาตุดงส้มสุกนะครับหาดทรายพระธาตุดงส้มสุกนะครับ หน้าวัดพระธาตุดงส้มสุก น้ำสาวนะครับ ฝายน้ำสาว เขามา เจอด่านครับเขามาเจอด่าน
จังหวัดเจียงใหม่
ตรวจนะครับก็ เมาห้ามขับนะครับทุกคน
พระนางสามผิว
นี่ด่านตรวจ เป็นด่านตรวจที่ตรวจแอลกอฮอล์นะครับรักษาความปลอดภัย บนท้องถนนนะครับ
ล้ำค่าและธรรมชาติที่สวยงามแหล่งผลิตน้ำมันดิบ เฮาฮักเมืองฝางเมืองฝาง
ก็ นะครับเพิ่นตรวจกันนะครับความปลอดภัย เมาห้ามขับนะครับทุกคน
แหล่งท่องเที่ยวน้ำพุร้อนดอย
เมื่อกี้ผมมาเก็บภาพแถวนี้นะครับทุกคน เมื่อกี้ผมมาเก็บภาพแถวนี้นะครับ บ้านหัวนานะครับแถวนี้นะครับ
ข้างพอดอกไม้สวยงาม ในโครงการหลวงแอวบ้านขอบโดงชายแดนบ้านนอและไทยพม่า ฮักเมืองฝางเฮาฮักเมืองฝางอำเภอฝางจังหวัดเจียง
เมาไม่ขับนะครับผม เมาไม่ขับหน้า
ประเพณีล้ำค่ามากมายผู้คนและภาษา
เวลาเราเจอแบบ สมมุติว่าเราเจอ จุดที่เปิ่นสาดน้ำนะครับเขาก็ชะลอรถนะครับเพื่อ ป้องกันอุบัติเหตุนะครับโดยเฉพาะรถเครื่องเนาะ กันล้มนะครับกันล้มกันลื่นกันล้มนะครับ จอดที่เปิ่นสาดนะครับแต่ถ้าเอาบัสาดเราก็โบกมือเลยนะครับบอกว่ามาเล่นนี่นะครับ
เมืองแห่งสายหมอก อุดมสมบูรณ์ด้วย ข้าวปลาอาหารเมืองเกษตรกรรมน้ำฟ้า
วันพรุ่งนี้วันเสาร์นี้ถ้าจะนักนะผมว่า
หวนกลับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติมากมาย อำเภอฝางนั้นน่าอยู่ใครได้มาแล้วจะหลงรักและลืมไม่ลงเมืองฝางบ้านเฮา ที่นี้อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ทางบ้านหัวฝายเขานักนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ไปบ้านหัวฝายผมยิงยาวเลย ที่ผมว่าตะกี้นะครับ
จะลืมไม่ลง เมืองแห่งสายหมอก อุดมสมบูรณ์ด้วย ข้าวปลาอาหารเมืองเกษตรกรรมน้ำฟางไหลขึ้นเหนือไม่คืน
อันนี้เพิ่นถ้าจะแบบเติมน้ำเติมน้ำ
เที่ยวธรรมชาติมากมาย อำเภอฝางนั้นน่าอยู่ใคร
เติมน้ำกัน
มาแล้วจะ
เอาก่อนเรียงนะ
และลืมไม่ลงเมืองฝางบ้านเฮา ที่นี้
บ้านเด่นนะครับตะกี้บ้านเด่นแถวสะพานนะครับเนี่ยทุกคน
เชียงใหม่
นี่เราไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเขาแบบมีคนหลังรถนะปล่อยเขาโฮสได้ตามสบายเลย นี่ถ้าไผ่แบบแค่เติมน้ำก็มาเติมได้เพื่อน อันนี้แถวบ้านเด่นนะครับบ้านเด่น ก่อนถึงทางเข้าอบต.ม่อนปิน นี่นะนี่ก็เข้าเขตม่อนปินละม่อนปินเหนือแล้วนะครับ เอาแล้วรถกันไดคนเต็มลำรถนี่ระวังเลยนะครับเตรียมตัวเลยครับทุกคน เดี๋ยว นี่แถวมันปินนะมันปินเหนือนะครับ